สวัสดีครับวันนี้คลิปนี้จะพามาแนะนำการตั้งรหัสเครื่องถ่ายเอกสารสียี่ห้อโตชิบ้านะครับ มีอยู่หลายโหมด เพราะว่าเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยมันสามารถจะ ปิดไม่ให้ใช้สีก็ได้ หรือจะให้ใช้เฉพาะสีอย่างเดียว หรือจะให้ใช้เฉพาะขาวดำอย่างเดียว หรือว่าแต่ละรหัสจะแยก limit ในการใช้ สีหรือขาวดำก็ได้นะครับ มีหลายฟังก์ชันให้เลือกนะครับ ในกรณีนี้เดี๋ยวแนะนำวิธีการนะครับ ถ้าจะ ให้ใช้ขาวดำอย่างเดียวทุกรหัสนะครับ ก็กดไปที่เคาน์เตอร์นะครับ ปุ่มเคาน์เตอร์ 1 2 3 เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ Department Management นะครับ แล้วก็ password กลางของตัวเครื่องถ่ายเอกสารคือ 123456 เรากดโอเคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าวิธีการตั้งรหัสเข้าไป Management นะครับ แล้วก็หาช่องว่าง 1 ช่อง แล้วก็กด Entry เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อบล็อกนี้นะครับ แล้วกดโอเค แล้วก็ใส่รหัสไปนะครับ สมมติว่ารหัส 111 แล้วกดโอเคนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วอันนี้คือ limit ในการใช้ของแต่ละรหัสนะครับ ถ้าเราเปิด on ไปที่ขาวดำว่าให้ใช้เปิดควอต้าไปให้ใช้แค่ 10 แผ่น พอครบ 10 แผ่นปุ๊บก็จะล็อกเลย หรือจะล็อกสีว่ารหัสนี้ให้ใช้เท่าไหร่ ก็เปิดควอต้า on ไปแล้วก็ใส่จำนวนไปนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เราก็จะได้แล้ว 1 รหัสนะครับ อันนี้วิธีการเปิดใช้ให้หน้าจอล็อกรหัสนะครับ กด close ลงไปแล้วก็ กด department management นะครับ แล้วก็กด enable เสร็จแล้ว return ออกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าหน้าจอล็อกหรือยังนะครับ กด F4 นะครับ ล้าง ครับ หน้าจอก็จะล็อกเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้คือการตั้ง limit ในการใช้ของแต่ละรหัสนะครับ สามารถจะ จำกัดสีของ รหัสนี้หรือจำกัดขาวดำของรหัสนี้ให้ใช้เท่าไหร่ก็คือตามขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ